ความเต้นเนี่ยมันเป็นสโลแกนที่ว่าเวลาเราใส่ในชามแล้วพอตักใส่ชามปุ๊บมันก็กระดึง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 อย่างเงี้ย <laughs> มันเด้งเด้งโดยธรรมชาติเด้งโดยความสดของเนื้อปลาเองเขาก็ชอบที่ตรงที่ว่าลูกชิ้นมันเด้งดึงสดกรอบไม่เหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันกรอบเพราะว่ามันเป็นความสดของเนื้อปลาแล้วกัดไปแล้วมันสู้ฟันดีอะนะถ้ายังไงเดี๋ยวต้องให้คุณน้องลองชิมดูแล้วจะอื้อฮือมันใช่เลย สวัสดีครับผมเฮงลิ้มเล่าซาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้มเล่าซาทรงวาดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่ายินดีต้อนรับครับ เริ่มตั้งแต่คุณพ่อครับคุณพ่อเป็นผู้บุกเบิกเมื่อ70 กว่าปีมาแล้วโดยวางรากฐานเป็นอาชีพให้ลูกๆหนึ่งที่เราจะเน้นคือความสะอาดเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตเป็นหัวใจสำคัญมากความสะอาดความสดความสะอาดของวัตถุดิบและความอร่อยที่มาจากอุณหภูมิร้อนๆเดือดๆสดๆแล้วมันคล่องคอเงี้ยถ้าเป็นปลาที่ดีๆเนี่ยมันจะมีความสดแล้วว่าเด้งดึงของมันในตัวใช้ปลาดาบนะถ้าผสมแป้งเนี่ยปลาเนี่ยเรากินไปเราจะรู้แต่ถ้าเป็นเนื้อปลาปุ๊บเรากัดไปมันจะเป็นเนื้อปลาแบบเราจะรู้เลยว่าเรากินเนื้อปลาไม่ใช่กินแป้งแป้งมันจะเหนียวหนืดก็จะมีหือก๊วยแล้วก็เกี๊ยวปลาเป็น3อย่างพวกนี้เราจะทำเองด้วยหมดก็คือเราจะเริ่มผลิตตั้งแต่เช้าพอตกบ่ายแล้วก็ออกมาขายน้ำซุปนี่เหรอก็จะเป็นน้ำซุปเล้งดีๆนี่แหละน้ำซุปเล้งเราจะเน้นมากน้ำซุปเนี่ยเราจะให้ความกลมกล่อมที่หวานหอมมันเค็มกลมกล่อม เส้นของเรานี่จะมีบะหมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวเกี๊ยมอีเมนูเด่นๆนี่จะเป็นบะหมี่แห้งเป็น signature เลยแล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่น้ำหรือว่าเกาเหลาที่มันทานควบคู่กันมันเป็นสูตรพิเศษที่คุณพ่อเขาคิดค้นขึ้นมาซึ่งเรายังทึ่งอยู่ทุกวันนี้ว่าเขาสามารถควบบะหมี่เนี่ยให้กลายเป็นเหมือนกับกินขนมจีบอย่างนั้นน่ะแต่มันคือบะหมี่เป็นบะหมี่ที่เราผลิตมีความพิเศษกว่าบะหมี่ทั่วไปนะ60 บาทแล้วก็ถ้าพิเศษก็100 บาทถ้าลูกค้าชอบทานรสที่เผ็ดๆจัดๆจี๊ดๆหน่อยก็สั่งได้ฮะบ้างก็จะเป็นมาแบบครอบครัวนะคุณพ่อพาลูกมากินพอลูกโตขึ้นมีครอบครัวลูกก็พาครอบครัวมากิน ร้านเรานี่ตั้งอยู่ที่ถนนทรงวาดจุดสังเกตก็คือเราจะผ่านธนาคาร UOB เลยขึ้นมาอีกหน่อยเดียวก็จะเห็นร้านเราตั้งอยู่ด้านขวามือด้านหน้านี่จะเป็นจุดรับฝากรถซึ่งสามารถเข้าไปรับฝากรถได้เป็นชั่วโมงวันเปิดปิดนี่ก็ติดธุระหรือว่าอาจจะหยุดพักผ่อนแล้วก็จะแจ้งบอกลูกค้าไว้สามารถโทรสอบถามได้ 081-551-4936 081-339-1299 สามารถโทรสอบถามได้ขออนุญาต แนะนำแล้วก็เรียนเชิญถ้ามีโอกาสก็ขอให้มาอุดหนุนดูชิมดูที่นี่ก็ยินดีต้อนรับตลอดครับ